ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ
เธอตอนเดียวเลยลานน้องถึงตลาเชี่ยวลง
วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงสมุนไพรคาวตอง ที่ปลูกด้วยกรรมวิธีการปลูกแบบออร์แกนิก หรือเกษตรอินทรีย์นะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นโครงการของพระมหากษัตริย์ชื่อสวนประกาศิตนะครับ
ไหม
ก็สมุนไพรคาวตองที่ปลูกที่นี่ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องของ
อย่าไปเด็ดมันนะไปเด็ดมันเคยอะ ไปเด็ดมันเคยไม่ช่วยเด็ดแล้วมัน
น้ำดินแล้วก็อากาศ
ช่วยอยู่แล้ว
ความสูงจากระดับน้ำทะเลที่นี่ก็ประมาณหกร้อยเมตรนะครับ สารสำคัญก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ตามที่เราต้องการทั้งหมด นะครับ คาวตองที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ที่ ใต้ท้องใบจะเป็นสีม่วงนิดนึงนะครับ คาวตองจะมีหลายสายพันธุ์นะครับ พันธุ์นี้ให้ผลผลิตสูง แล้วก็สารสำคัญก็ตรงกับความต้องการครับ
ไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวไปข้างหน้า
เราก็นำไป หมักผ่านกรรมวิธีนะครับ ซึ่งเรามีประสบการณ์มา ประสบการณ์ในการหมักของ
ดวงถ่ายที่ไหนรูปนี้
เราเกี่ยวกับคาวตองก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ
สวย
ก็มีการทดสอบในภาคสนามนะครับ เรื่องของการทดสอบในห้องปฏิบัติการก็ได้ตามความต้องการของเรานะครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่เห็นไหมถ้าวางไว้ตรงนั้นก่อน
สามารถกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับ แล้วผลที่เกิดขึ้นจริงในห้องปฏิบัติในพื้นที่ก็ดีมากนะครับ จะเห็นว่าดอกสีขาวนะครับ มองใกล้ๆก็จะสวยนะครับ ลองโคลสดูใกล้ๆนะครับ ใต้ใบถ้าโดนแดดก็สีก็จะเข้มกว่านี้นะครับ
ถ่ายเห็นจันด้วยเลย
กลิ่นผักคาวตองก็จะเหม็นคาวนะครับ
โอเค
คุณสมบัติดีเด่นของคาวตอง ที่ผมเคยพูดไปนะครับ ในการกระตุ้นภูมิต้านทานอย่างยิ่งเรื่องของการกระตุ้นสเต็มเซลล์นะครับ ซึ่งเกิดจากสารรายทางในขณะที่เกิดกระบวนการหมักเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้สมุนไพรคาวตองเนี่ยนะครับ เป็นสมุนไพรที่โด่งดังในอนาคตนะครับ เป็นอนาคตของประเทศไทย เป็นอนาคตของสมุนไพรไทย
ต้องมา
ผม ทำนายไว้นะครับว่าในอนาคตนะครับ โลกจะรู้จักสมุนไพรคาวตองของไทย ดียิ่งกว่า ชาศรีลังกา หรือว่าโสมของเกาหลีซะอีกนะครับ สมุนไพรคาวตองก็จะเป็นสมุนไพรที่ หายากนะครับ เมื่อก่อนนี้เราเคยเชื่อมั่นในเรื่องของฟ้าทะลายโจร แต่ยุคสมัยก็ผ่านไปมันเลยเวลาจุดนั้นมานะครับ ตอนนี้ความสนใจของประชาชนของคนไทย ประชาชนในประเทศไทย แล้วก็ของทั้งโลกก็มุ่งมาที่สมุนไพรคาวตอง ก็ไม่ผิดนะครับที่บอกว่าสมุนไพรคาวตองดังไปทั่วโลกนะครับ สมุนไพร ตัวนี้ แล้วก็ตำรับที่ทำจากสมุนไพรคาวตอง สามารถจะรักษาโรคเสื่อมได้ทุกชนิดนะครับ ซึ่งในทางการแพทย์สเต็มเซลล์ใน ปัจจุบันก็ถือว่าโรคเสื่อมทุกชนิด ผมหมายถึงโรคเสื่อมประมาณ หกสิบเก้า ชนิดนะครับ เกิดจากการที่ร่างกายมีสเต็มเซลล์น้อยเกินไป ถ้าเรามีสมุนไพรอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งสมุนไพรที่ผมหมายถึงนี้ก็คือคาวตองไปกระตุ้นสเต็มเซลล์นะครับ ไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ให้ผลิตสเต็มเซลล์จากไขกระดูกนะครับ ก็จะไป เกาะตำแหน่งที่เสียหายในอวัยวะต่างๆของร่างกาย แล้วก็เกิดการซ่อมแซมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่างนุ่มนวล แล้วก็ปลอดภัยนะฮะอันนี้ก็เป็นทางเลือกครับ เป็นสมุนไพรทางเลือก เป็นการแพทย์ทางเลือก หลายท่านอาจจะใช้เป็นการแพทย์ทางเสริมก็ได้นะครับ ก็ก็ไม่ว่ากัน แต่อันนี้ต้องไม่ลืมนะครับว่าเป็นเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ฝากให้คนไทยทุกคนได้ใช้สมุนไพรให้เป็นประโยชน์กับลูกกับหลาน แล้วก็ทำงานวิจัยต่อไป